พี่สาวแม่
พี่สาวแม่ป้าสิเนอะ
แล้วก็เรียก
ป้า
อ่า
ก็ก็จะมาช่วยจดว่าใครจะสั่งอะไรอะไรยังไง และที่เราเห็นเสิร์ฟนี่ลูกหลานกันทั้งนั้น
ครับผม ก็พี่ ๆ น้อง ๆ กัน
ค่ะ
ครับ
เออลูกหลานก็มาช่วยกันทำนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเออเราเราลูกค้าเราเนี่ยจะเข้าร้านเราเนี่ยประมาณช่วงกี่โมงคะ
ก็ ห้าโมง ประมาณ ห้าโมงถึง ช่วง ห้าโมงเนี่ยจะเริ่มทยอยสั่งแล้ว อืม จนถึงบางทีก็เที่ยงคืน
ค่ะ
อา
แล้วจริง ๆ แล้วร้านเราเนี่ยเปิดบริการเนี่ยพร้อมขายเนี่ย ทั่วทั่วไปทุกวันเนี่ยกี่โมงคะ
สี่โมง สี่โมงเย็น
สี่ สี่โมงเย็น
สี่โมงเย็นนี่คือของจะพร้อมหมด
อ่าแล้วก็บริการลูกค้าอย่างเช่น
อา
ลูกค้าโทรสั่งทางโทรศัพท์ก็ได้
ได้ครับผมเออ
ค่ะ
โทรสั่งแล้วก็เราก็ทำไว้
ก็อยากให้เอ่อเบอร์โทรศัพท์นะคะ ท่านผู้ชมคะเราโทรสั่งได้นะคะ จะจองโต๊ะแล้วแต่ต้องมาให้ตรงเวลานะคะ เวลานั้นเวลานี้หรือว่าจะสั่งเนี่ยจะสั่งใส่ถุงก็บอกว่าถึงมาถึงปุ๊บเพราะว่าอาจจะหาที่จอดรถลำบาก โดยเฉพาะถ้าช่วงมีเทศกาลอะไรขึ้นมาก็ที่จอดรถลำบากเนี่ยเรามาถึงปุ๊บเราก็ส่งกันเลยส่งของกันนะคะฮาตรึมโภชนาหัวปลาหม้อไฟ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สอง แปด เก้า และมีอีกเบอร์หนึ่งนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สี่ สาม เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์ ค่ะ โทรสั่งมาก่อนได้นะคะ และในช่วงต่อไปนะคะ เดี๋ยวคุณติ๊กจะพาไปดูข้างในค่ะ แล้วเดี๋ยวสาธิตอาหารอร่อยอร่อยให้ทาน มาทานกับคุณหน่อยนะคะ อร่อยจริงๆค่ะขอบอก
เย็นยำค่ำราตรี
โรงเบียร์ระยอง สถานบันเทิงยามราตรีใจกลางเมืองระยอง อบอุ่นและเป็นกันเองกับการต้อนรับของรีเซพชันสาวสวย ด้วยบรรยากาศที่สบายๆ ภายในกว้างขวาง จะจัดงานเลี้ยงวันเกิด งานเลี้ยงพนักงาน เราสามารถรองรับได้ สามร้อยถึงสี่ร้อย ท่าน สนุกสนานไปกับดีเจ เปิดเพลงขับกล่อมให้ท่านได้ลุกขึ้นโยกไปกับจังหวะของเสียงเพลง สำหรับคอเบียร์ทั้งหลาย ที่โรงเบียร์ระยองมีเครื่องดื่มหลากหลายชนิดไว้คอยบริการท่าน อิ่มอร่อยด้วยอาหารหลากหลายเมนูด้วยฝีมือกุ๊กคุณภาพ โรงเบียร์ระยองเปิดบริการ หกโมงเย็นถึงตีหนึ่งทุกวัน อยู่ถนนราษฎร์บำรุง สำรองจองโต๊ะได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด สาม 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 ศูนย์ สาม
เขามอบดอกไม้ในสวน
ร้านดอกไม้เดอะบูเก้
นี้เพื่อมวลประ
เดอะบูเก้บริการจัดดอกไม้ในทุกๆงานที่คุณต้องการ
ชา
โดยทีมงานมืออาชีพในราคาเป็นกันเอง
จะอยู่แห่ง ไหน จะใกล้จะไก จนสุดขอบฟ้า
ร้านดอกไม้เดอะบูเก้ ตรงข้ามโลตัส เพียบพร้อมทั้งดอกไม้สดและดอกไม้แห้ง
ความหวังดังดอกไม้ผลิ
จัดช่อกระเช้าและพวงหรีด บริการจัดส่งถึงที่
สดสวัยอาณา
นึกถึงงานดอกไม้โทรถึงเดอะบูเก้หมายเลขโทรศัพท์
เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้
ศูนย์สามแปดหกหนึ่งหกสามสองสาม ศูนย์แปดสาม สองเจ็ดหนึ่ง สี่สี่เก้าเก้า
ดวงตะวันทอแสง
ช่วงนี้สนับสนุนรายการโดย ลิสผับ และแสงทองซูเปอร์เซ็ตเตอร์
ตอนนี้คุณหน่อยมาอยู่ตรงอาหารสดเลยค่ะ คุณติ๊กเนี่ยจะมีวิธีให้เราดูเลยค่ะว่าจะดูยังไง เนี่ยอย่างปลาหมึกท่านผู้ชมเห็นไหมคะหมึกอย่างนี้เรียกหมึกอะไรอะคุณติ๊ก
อันนี้หมึกกล้วยครับพี่หน่อย อ่า เป็นหมึกกล้วย
แล้วเราสังเกตตรงไหนคุณติ๊กไหนลองบอกสิ
เวลา พอในความสดมันจะหมึกตัวหมึกสดมันจะ
โอ้มาเลย มาเลย
มันจะแข็งแข็งแล้วก็ขาว
อ่า
เนี่ยจะแข็ง
อันนี้อันนี้ถ้าสดแข็ง
อ่าครับ มันจะขาว
ถ้าไม่สดอ่ะ
ตัวมันจะแดงแดงแล้วก็นิ่ม
อ๋อ
ตัวแดงก็จะนิ่ม
แล้วแล้วสังเกตตรงอื่นได้ไหมนอกจากแข็งขาว
ฮะ อ่ามันก็เนื้อมันจะแบบมันจะแข็งขาวแล้วก็ไม่บวมน้ำ
เออ
ฮะ
แล้วบางทีคุณหน่อยไปตลาดวัดลุ่มเนี่ยนะหรือตลาดแม่แดงบางทีคุณหน่อยจะเห็นว่าปลาหมึกเนี่ยมันจะมีวุบวุบวับวับอันนั้นสดไหม
อันนั้นสดครับเหมือนกัน
อ่าอันนั้นอันนั้นสดเลยอ่ะตอนนี้มาดูปลาติ๊กจ๋าให้สังเกตนะคะเผื่อคนที่จะไปซื้อปลาเนี่ยอย่างเนี้ยคือสดสด
ครับผมอันนี้ต้องสดคือตัวลักษณะตัวปลาจะใสแล้วก็ตาใสไม่ขุ่น
อ๋อนี่ตาใส
ครับผม อ่าครับผมจะเป็นตาใส
โอ้ ตาใส
ไม่ขุ่น
แล้วดูเหงือกได้ไหมเหงือก
ตัวนี้จะไม่มีแล้วแต่ในความสดคือทางร้านเราจะใช้ปลาวันต่อวัน
อ๋อ
อ่าครับ
ก็คือเราทำมาเสร็จแงะเหงือกออกพร้อม
คือ อ่าครับผมทำเสร็จเรียบร้อย
ค่ะ
คือวันต่อวัน
อ๋อค่ะ
โอเค
และอย่างนี้ค่ะคุณติ๊กขาเห็นแผ่ๆมานี่คืออะไรคะ
อันนี้คือปลาไว้ทำสำหรับเป็นปลาทอดราดน้ำปลาปลาสามรสนะ
อ๋อปลาทอดแล้วน้ำปลานี่เราเราทอดกันสดๆไม่ใช่ว่าทอดมาก่อนแล้วก็มาถึงเวลาลูกค้าสั่งแล้วเอามาอุ่นไม่ใช่
ไม่ไม่ครับ ไม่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 ทางร้านจะทำสดหมด
นี่นี่นี่แผ่ไว้เลย
นี่คือเนี่ยถ้าถ้าลักษณะปลาสดเนี่ยถ้าเราแล่เนี่ยจะต้องมีเลือด มีเลือดมีพวกนี้อยู่ในเนื้อ
อ๋อนี่เลือดเลยเลือดเลย
เนี่ย
ไซส์ขนาดเนี้ยคุณติ๊กขาประมาณเท่าไหร่คะปลาทอดราดน้ำปลา
อ่า
อย่างเงี้ย
ส่วนน้ำหนักหรือ
น้ำหนักตัวน้ำหนักตัวนี้
ส่วนน้ำหนักจะอยู่ในเกณฑ์เจ็ดขีดครึ่งถึงแปดขีด
อ่ะเจ็ดตัวนี้ประมาณเจ็ดขีดครึ่งถึงแปดขีดถ้ามุดเอาไปทอดแล้วเนี่ยราคาประมาณ
เจ็ดครึ่ง เอ่อที่ละสองร้อยห้าสิบบาท
ว้าว สองร้อยห้าสิบบาทเองทานปลาราดน้ำปลาได้โอ้โหคุณหน่อยไปทานปลาราดน้ำปลานี่ต้องมีเงินถึงสามสี่ร้อยนะถึงจะกินปลาราดน้ำปลาได้ที่นี่สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
กินได้แล้วถูกกว่านี้มีไหม ถ้าเกิดมันตัวเล็กกว่านี้
ตัวอันนี้ ตัวคนนี้ถ้าวันไหนเราจับได้ปลาเล็กกว่านี้ก็จะมีในราคา ร้อยแปดสิบ แล้วก็สองร้อย เอออ่า
แต่ที่แน่ๆคือปลาราดน้ำปลาปลาสดแล้วก็ทอดกันเดี๋ยวนั้นสั่งถึงทอดไม่ใช่ทอดเก็บ
แต่ที่แน่ ไม่มีไม่
เพราะคุณหน่อยเคยเจอนะไปร้านที่เขาขายดีๆก็จะทอดไว้ก่อนนะติ๊ก
อันนี้จะทอดสด
แล้วก็ เออแล้วเขาว่าถึงเวลามาเขาก็จะอุ่นนะคะโอ้นี่นี่ค่ะนี่ค่ะคุณหน่อยสนใจ
อันนี้เป็นปูนิ่ม
เออ
อันนี้คือทาง ทางร้านจะมีฟาร์มเอง อ่าคือ
อ่าค่ะค่ะค่ะ
มีฟาร์มเองมีวัตถุดิบเองครับ
อ่า โอ้กุ้งกุ้งอันนี้ก็เรียกกุ้งแชบ๊วยใช่ไหม
อันนี้กุ้งแชบ๊วยขาว
อ่า
อ่าครับจะมีเฉพาะช่วงหน้านี้ หน้าเดียวแล้วก็ แต่ที่ร้านคือมีตลอด
เออค่ะค่ะมีฟาร์มเองอีกเหมือนกัน
อันนี้ไม่มีแต่เขามีเรือเรือกุ้งเรือกุ้งเฉพาะ สำหรับจับพวกนี้โดยตรง
กุ้งนี่ก็สดอีกไม่ใช่กุ้งเลี้ยง
ไม่ใช่ครับนี่กุ้ง
กุ้งทะเลเหรอ
กุ้งทะเลกุ้งธรรมชาติไม่ใช่กุ้งขาวที่ขายตามท้องตลาด
อ่า
ตามท้องตลาดแล้วจะเป็นกุ้งขาวแต่ที่นี่เป็นกุ้งแชบ๊วย
เออ
นะฮะ
แล้วถ้ากุ้งทะเลกับกุ้งที่เขาเลี้ยงนี่รสชาติต่างกันไหมคุณติ๊ก
รสชาติต่างกันอันนี้มันจะเหนียวกว่าเหนียวกว่าอร่อยกว่าหวานกว่า
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อยลองทานเดี๋ยว
อ่าอ่า
จะมีการสาธิตทำอาหาร
เออ
อ่าแล้วก็มีอันนี้หอยสัง
ฮะ
อ่าอันนี้
เฮ้ยหอยสัง
ใช่แล้วอ่าอันนี้
หอยสังเอาเอาเอามาทำอะไรเนี่ยหอยสัง
อันนี้หอยสังยำมะระอ่ายำมะระผัดขี้เมา อ่า อันนี้เป็นเมนูที่ว่า ไม่ค่อยมีบ่อยเพราะนานๆมันเป็นของธรรมชาติแท้ๆคือแบบ มีนานๆจะมีสักครั้งอ่า
ท่านผู้ชมค่ะ นี่ เห็นไหมคะหอยสัง กว่าจะเอาออกมาได้นี่ยากเหมือนกันนะ
เอ่อต้ม
น่าจะยากนะตัวหอยอะ
ต้มสี่ชั่วโมง
ต้มสี่ชั่วโมงถึงจะเอาออกมาได้
ต้มสี่ชั่วโมงครับ
นี่นะคะท่านผู้ชมเห็นไหมคะคุณติ๊กบอกว่าไม่ใช่มีทุกวันนานๆถึงจะมีจริงหอยสังนี่ยำกำมะระนะคะอร่อยมากเลยลักษณะนามของหอยสังไม่ได้เรียกเป็นตัวไม่ได้เรียกเป็นอันเรียกเป็นขอนนะคะขอไข่ออ่างนอนหนูค่ะหอยสังหนึ่งขอนไม่ใช่หนึ่งตัวนะคะ
แล้วก็จะมีเป็นผัดขี้เมาตัวนี้
อืม ผัดขี้เมาก็ได้
ตัวนี้จะขายดีมาก
โอ
พวกค้นเกาหลีชอบทาน
อ๋อพวกเกาหลีชอบทานคุณติ๊กหอยแครงนี่จากไหนเนี่ยเราหอยแครงระยองหรือชลบุรีเนี่ย
ตัวนี้ที่อ่างศิลา
อ่างศิลาโอ้นั่นสิตัวเบอเฮ่งเฮ่งเร่งเร่งเลยโอ้แล้วมีอะไรอีกคะเนี่ยค่ะ แล้วแล้วนี่นะคะปลานี่คุณหน่อยสังเกตว่าอันนี้มันเป็นสีแดงอันนี้สีขาวมันต่างกันยังไงคะ
อันนี้คือจะเป็นเนื้อปลาหมอทะเลครับ
โอ้ปลาหมอทะเลนี่ผัดฉาอร่อยมาก
แล้วก็มีเนื้อปลากระพงขาว
อืมปลาขาวสดสดปิ้งปิ้ง อืม
นี่ก็ ถ้ามันแล้วก็จะมีกุ้งมะลายอันนี้มะลายทะเลจัมโบ้
โอ้ตัวเบอเฮ่งเลย
จะทำเป็นพวกอบเกลือ อบเกลือทางร้าน
โอ้
ครับผม
ไซส์อย่างนี้นะคุณติ๊กกี่ตัวโลเนี่ย
อันนี้หกตัวหกตัวโลหนึ่ง
หกตัวกิโลหนึ่งกิโลหนึ่งเนี่ยถ้ามาทานที่เนี่ยเป็นสั่งเป็นกุ้งเผาเนี่ยโลประมาณเท่าไหร่คะ
อ่า เจ็ดร้อย
คุณติ๊กรู้ไหมไปซื้อสดสดโดยที่คุณติ๊กไม่ต้องมาเผาไม่ต้องทำน้ำจิ้มก็ประมาณเจ็ดร้อยนะคะแล้วไซส์เล็กกว่านี้คุณหน่อยยืนยัน
เจ็ดร้อย
confirm เลยเพราะคุณหน่อยเป็นคนที่ไปตลาดซื้อกับข้าวแล้วนี่คุณติ๊กตัวขนาดนี้เผาเสร็จน้ำจิ้มเสร็จเสิร์ฟพร้อม
จิ้มพร้อมเสิร์ฟพร้อม
โลละเจ็ดร้อยเหมือนกัน
เจ็ดร้อย